สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกาญจนา สิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงอธิษฐานบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงตอนที่มาตลีเทพบุตรได้นำพระเจ้าเนมิราชไปเที่ยวในนรก ข้อความต่อไปในนรกกันมีว่าอย่างไรครับ
มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไป ได้ยินว่าในประเทศนั้นมีแม่น้ำมีน้ำเจิ่งน่ารื่นรมไหลอยู่โดยปกติ สัตว์นรกไม่อาจทนความกระหาย เพราะเร่าร้อนด้วยเพลิง จึงเดินย่ำแผ่นดินโลหะลุกโพลงลงสู่แม่น้ำนั้น ทันใดนั้นเอง ฝั่งน้ำทั้งสองก็ลุกโพลงทั่ว น้ำควรดื่มก็กลายเป็นแกลบและใบไม้ลุกโพลงสัตว์นรกไม่อาจจะทนความกระหาย ก็เคี้ยวแกลบและใบไม้อันลุกโพลงกินแทนดื่มน้ำ แกลบและใบไม้นั้นก็เผาสรีระทั้งสิ้นออกทางส่วนเบื้องต่ำ สัตว์นรกไม่สามารถจะอดกลั้นทุกข์นั้น ก็ประคองแขนทั้งสองร้องไห้ พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงตรัสคาถาว่า แม่น้ำนี้มีน้ำมากมีตลิ่งไม่สูง มีท่าอันดี ไหลอยู่เสมอ สัตว์นรกเหล่านั้นเร่าร้อนเพราะความร้อนแห่งไฟ จะดื่มน้ำ ก็แต่เมื่อสัตว์นรกเหล่านั้นจะดื่ม น้ำก็กลายเป็นแกลบไป ความกลัวย่อมปรากฏแก่เรา เพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ แน่ มาตลีเทพสารถี ข้าพเจ้าขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้เมื่อจะดื่มน้ำ น้ำจึงกลายเป็นแกลบไป มาตลีเทพสารถี ทูลพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลายแด่พระราชา ผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์เหล่าใดมีการงานไม่บริสุทธิ์ ขายข้าวเปลือกแท้ เจือด้วยข้าวลีบแกลบแก่ผู้ซื้อ เมื่อสัตว์เหล่านั้นมีความร้อนยิ่ง เพราะความร้อนแห่งไฟกระหายน้ำ จะดื่มน้ำจึงกลายเป็นแกลบไป บทว่ากายิโน ความว่า พูดว่าเราจะให้ข้าวเปลือกที่ดีๆแก่ท่าน รับเงินแต่มือของผู้ซื้อแล้ว ให้ข้าวเปลือกที่ไม่ดีเห็นปานนั้น มาตรีเทพสารถีขับรถต่อไป นายนิรยบาลทั้งหลายล้อมเหล่าสัตว์นรกในนิรยบายนั้น เหมือนในพรานล้อมฝูงมฤคะในป่าไว้ แล้วทิ่มแทงข้างทั้งสองแห่งของสัตว์นรกเหล่านั้นด้วยอาวุธต่างๆมีเครื่องประหารคือลูกศรเป็นต้น ร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นปรากฏเป็นช่องปรุไปหมดเหมือนใบไม้แก่ฉะนั้น พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้น เมื่อจะตรัสถามมาตรีเทพสารถีจึงตรัสคาถาว่า นายนิรยบาลแทงข้างทั้งสองแห่งสัตว์นรกผู้ร้องไห้อยู่ด้วยลูกศรหอกโตมร ความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ ดูก่อนมาตลีเทพสารถี เราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงถูกฆ่าด้วยหอกนอนอยู่ มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ ผู้ทำบาปทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์เหล่าใด เมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นผู้มีกรรมไม่ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ถือเอาของที่เจ้าของไม่ให้คือธัญชาติทรัพย์เงินทองแพะแกะปศุสัตว์และกระบือมาเลี้ยงชีวิตสัตว์เหล่านั้นเป็นผู้มีกรรมหยาบช้าทำบาป จึงถูกฆ่าด้วยหอกนอนอยู่ บทว่าอทินนะมาทายะได้แก่สวิญญาณกทรัพย์และอวิญญาณกทรัพย์ที่เป็นของผู้อื่น สัตว์นรกเหล่านั้นถือเอาทรัพย์นั้น ด้วยการตัดที่ต่อเป็นต้นและด้วยการลวงด้วยประการต่างๆเลี้ยงชีวิต มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไป แสดงนิรยบายอื่นอีก นายนิรยบาลผูกคอสัตว์นรกในนรกนั้น ด้วยเชือกเหล็กใหญ่ลุกโพลงคร่าตัวมาให้ล้มลงบนแผ่นดินเหล็กลุกโพลงเที่ยวทุบตีด้วยอาวุธต่างๆ พระเจ้าเนมิราชเมื่อตรัสถามมาตลีเทพสารถีถึงเหตุนั้นจึงตรัสคาถาว่า สัตว์นรกเหล่านี้ นายนิรยบาลผูกคอไว้เพราะเหตุอะไร ยังพวกอื่นอีกพวกหนึ่ง อันนายนิรยบาลตัดทำให้เป็นชิ้นๆนอนอยู่ ความกลัวย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ ดูก่อนมาตรีเทพสารถี เราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปอะไรไว้ จึงถูกทำให้เป็นชิ้นๆนอนอยู่ มาตรีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์นรกเหล่านี้เคยเป็นผู้ฆ่าแกะฆ่าสุกรฆ่าปลา ครั้นฆ่าสัตว์ของเลี้ยงกระบือแพะแกะ และวางไว้ในร้านที่ฆ่าสัตว์ขายเนื้อเป็นผู้มีกรรมหยาบช้าทำบาป จึงถูกตัดเป็นชิ้นๆนอนอยู่ บทว่าสูเนสุ ปสารยีสุความว่า วางไว้ในร้านฆ่าสัตว์ขายเนื้อเพื่อประโยชน์แก่การขายเนื้อเลี้ยงชีพ มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไป แสดงนิรยาบายอื่นอีก พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกเหล่านั้น กินมูดและคูด เมื่อจะตรัสถามมาตลีเทพสารถีจึงตรัสคาถาว่า ห้วงน้ำนี้เต็มด้วยมูดและคูดมีกลิ่นเหม็นไม่สะอาดเน่าฟุ้งไป สัตว์นรกมีความหิวครอบงำก็กินมูดและคูดนั้น ความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตลีเทพสารถี เราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงมีมูดและคูดเป็นอาหาร มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์นรกเหล่าใดก่อทุกข์ เบียดเบียนมิตรสหายเป็นต้น ตั้งมั่นอยู่ในความเบียดเบียนผู้อื่นทุกเมื่อ สัตว์นรกเหล่านั้นมีกรรมหยาบช้าเป็นพาลประทุษร้ายมิตรจึงต้องกินมูดและคูด มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไป ในนรกอื่นๆสัตว์นรกเหล่านี้อันความหิวถูกต้องไม่อาจอดกลั้นความหิวได้ จึงทำเลือดและหนองเป็นก้อนๆเคี้ยวกิน พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงตรัสคาถาว่า ห้วงน้ำนี้เต็มด้วยเลือดและหนองมีกลิ่นเหม็นไม่สะอาดเน่าฟุ้งไป สัตว์นรกถูกความร้อนแผดเผาแล้ว ย่อมดื่มเลือดและหนองกิน ความกลัวย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตลีเทพสารถี เราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงมีเลือดและหนองเป็นอาหาร มาตลีเทพสารถีทูลถวายพยากรณ์พระดำรัสถาม ตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์นรกเหล่าใด เมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกฆ่ามารดาบิดาหรือพระอรหันต์ชื่อว่าต้องปาราชิกในเพศคฤหัสถ์ สัตว์นรกเหล่านั้นมีกรรมหยาบช้าทำบาป จึงมีเลือดและหนองเป็นอาหาร มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไป นายนิรยบาลที่อุดสุทธานรกอื่นอีกเอาเบ็ดเหล็กลูกโพรงโตเท่าลำตาลเกี่ยวลิ้นสัตว์นรกคร่ามาให้สัตว์นรกเหล่านั้นล้มลงบนแผ่นดินโลหะที่ลุกโพลงให้นอนแผ่ เอาขอเหล็กสับดุจสับหนังโคฉะนั้น สัตว์นรกเหล่านั้นดิ้นรนเหมือนปลาดิ้นอยู่บนบกไม่อาจทนทุกข์นั้นร้องไห้เขระไหล พระเจ้าเนมิราชเมื่อจะแสดงแก่มาตลีเทพสารถีนั้น ได้ตรัสว่า ท่านจงดูลิ้นของสัตว์นรกที่เกี่ยวด้วยเบ็ดและหนังที่แผ่ไปด้วยขอสัตว์นรกย่อมดิ้นรนเหมือนปลาที่โยนไปบนบกย่อมดิ้นรนฉะนั้น ร้องไห้น้ำลายไหลเพราะกรรมอะไร ความกลัวย่อมปรากฏแก่เรา เพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตลีเทพสารถี เราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงกลืนเบ็ดนอนอยู่ มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์นรกเหล่าใดเหล่าหนึ่ง เป็นมนุษย์อยู่ในตำแหน่งผู้ตีราคา ยังราคาซื้อให้เสื่อมไปด้วยราคา ทำกรรมอันโกงด้วยความโกงเหตุโลภทรัพย์ปกปิดไว้ ดุจคนเข้าไปใกล้ปลาเพื่อจะฆ่า เอาเหยื่อเกี่ยวเบ็ดปิดเบ็ดไว้ฉะนั้น บุคคลจะป้องกันช่วยคนทำความโกง ผู้อันกรรมของตนหุ้มห่อไว้ไม่มีเลย สัตว์นรกเหล่านั้นมีกรรมหยาบช้าทำบาป จึงมากลืนเบ็ดนอนอยู่ บทว่าสันฐานคตาความว่า พูดถึงตำแหน่งคือขอบเขตคือดำรงอยู่ในตำแหน่งตีราคาสินค้า บทว่า อัคเคนะอัคคัง ความว่ารับราคาสินค้านั้นๆเป็นสินบนแล้วลดราคาวิญญาณกทรัพย์และอวิญญาณกทรัพย์นั้นๆมีช้างม้าเป็นต้นหรือเงินทองเป็นต้น บทว่ากยังความว่า เมื่อลดราคานั้นๆย่อมลดราคาซื้อจากราคานั้นแก่ผู้ซื้อทั้งหลาย เมื่อควรจะให้ร้อยก็ให้แค่ห้าสิบ เมื่อควรจะให้ห้าสิบก็ให้แค่ยี่สิบห้า ฝ่ายผู้ซื้อนอกนี้ก็แบ่งกับผู้ตีราคาเหล่านั้นถือเอาราคานั้น บทว่า กูเตนะกูตัง ได้แก่ การโกงนั้นๆมีการโกงด้วยตาชั่งเป็นต้น บทว่าธนะโลภะเหตุความว่ากระทำการโกงนั้นๆเพราะเหตุโลภทรัพย์ บทว่าฉันนังยะถาวาริจรังวทายะ ความว่าก็สัตว์เหล่านั้นแม้เมื่อทำการงานนั้นก็ปกปิดการโกงที่ตนทำไว้อย่างนั้น ด้วยวาจาอ่อนหวาน คนเข้าไปใกล้ปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำเพื่อจะฆ่า ก็เอาเหยื่อหุ้มเบ็ดฆ่าปลานั้นฉันใด การปกปิดทำการงานนั้นฉันนั้น บทว่านะหิกูตะการิสะความว่าด้วยว่าชื่อว่าการป้องกันย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ทำการโกงแม้สำคัญอยู่ว่ากรรมของเราที่ปกปิดไว้นั้นไม่มีใครรู้ บทว่าสเกหิกัมเมหิ ปุรักขิตตัสสะความว่าผู้นั้นอันกรรมของตนหุ้มห่อไว้ก็ไม่มีที่พึ่ง มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไปสัตว์นรกในนรกนั้นตั้งอยู่ในหลุมใหญ่เต็มด้วยถ่านเพลิงที่ลุกโพลง ได้ยินว่าสัตว์นรกเหล่านั้นถูกนายนิรยบาลถืออาวุธต่างๆแทงเข้าถึงนรกนั้น เหมือนนายโคบาลแทงฝูงโคที่ไม่เข้าคอกฉะนั้น นายนิรยบาลจับสัตว์นรกเหล่านั้นเอาเท้าขึ้นบนโยนไปในนรกนั้น พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกตกนรกอย่างนั้น เมื่อจะตรัสถามมาตลีเทพสารถีจึงตรัสคาถาว่า หญิงนรกเหล่านี้มีร่างกายแตกทั่วมีชาติทราม มีแมลงวันตอมเปรอะเปื้อนด้วยเลือดและหนอง มีศีรษะขาดเหมือนฝูงโคที่ศีรษะขาดบนที่ฆ่าประคองแขนทั้งสองร้องไห้ หญิงนรกเหล่านั้นจมอยู่ในภูมิภาคเพียงเอวทุกเมื่อ ภูเขาไฟตั้งมาแต่สี่ทิศลุกโพลงกลิ้งมาบดหญิงนรกเหล่านั้นให้ละเอียดความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตลีเทพสารถีเราขอถามท่าน หญิงนรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้จึงต้องมาจมอยู่ในภูมิภาคเพียงเอวทุกเมื่อ ภูเขาไฟลุกโพลงตั้งมาแต่สี่ทิศบดให้ละเอียด มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า หญิงนรกเหล่านั้นเป็นกุลธิดาเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกมีการงานไม่บริสุทธิ์ได้ประพฤติไม่น่ายินดีเป็นหญิงนักเลงละสามีเสียได้คบหาชายอื่นเพราะเหตุยินดีและเล่น หญิงเหล่านั้นเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกยังจิตของตนให้ยินดีในชายอื่น จึงถูกภูเขาไฟอันลุกโพลงตั้งมาแต่สี่ทิศบดให้ละเอียด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่านารีได้แก่หญิงทั้งหลายบทว่าสัมปริพินนะคัตตาความว่ามีตัวแตกคือมีสรีระขาดโดยรอบด้วยดี บทว่า รุชจาแปลว่ามีชาติสามคือมีรูปแปลกอธิบายว่าน่าเกลียด บทว่าวิกันตา ความว่ามีตัวเปรอะเปื้อนหนองและเลือดเหมือนโคทั้งหลายที่หัวขาด บทว่าสัทธานิขาตา ความว่า จมลงในแผ่นดินเหล็กที่ลุกโพลงเป็นนิดเข้าไปแค่เอว ตั้งอยู่เหมือนใครวางไว้ บทว่า ขันธาติวัตตันติความว่าแน่สหายมาตลี ภูเขาเหล่านี้กลิ้งทับหญิงเหล่านั้น ได้ยินว่า ในเวลาที่หญิงเหล่านั้นจมเข้าไปแค่เอวอย่างนี้ ภูเขาเหล็กลุกโพลงตั้งขึ้นทางทิศตะวันออกคำรามดุจสายฟ้ามาเป็นราวกับบทสรีระให้แหลกละเอียดไป เมื่อภูเขาลูกนั้นกลิ้งไปตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกสรีระของหญิงเหล่านั้นก็ปรากฏขึ้นอีก หญิงเหล่านั้นไม่อาจอดกลั้นทุกข์นั้นได้จึงประคองแขนทั้งสองร้องไห้ แม้ภูเขาที่ตั้งขึ้นในทิศที่เหลือทั้งหลาย ก็มีนัยยะอย่างนี้แล ภูเขาสองลูกตั้งขึ้นบทสรีระของหญิงเหล่านั้นเหมือนหีบอ้อย เลือดหลั่งไหลไป บางครั้งภูเขาสามลูกบางคราวสี่ลูกตั้งขึ้นบทสรีระของหญิงเหล่านั้น เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าขันธาติวัตตันติ บทว่าโกลิธิยาโยได้แก่เป็นกุลธิดาดำรงอยู่ในตระกูล บทว่าอายุตังอาจาลัง ความว่าได้กระทำกรรมที่ไม่สำรวม บทว่า ทุตตาลูปา ความว่าเป็นหญิงมีรูปไม่งามคือมีรูปชั่วมีชาติเป็นนักเลง บทว่าปฏิวิปหายะความว่าละสามีของตนเสีย บทว่าอาจารุงความว่าได้ถึงชายอื่น บทว่าละติ ขิทะเหตุความว่าเหตุกามคุณห้าและเหตุเล่น บทว่า รมาปยิตวาความว่า ยังจิตของตนให้รื่นรมกับเหล่าชายอื่นเกิดขึ้นในที่นี้ อธิบายว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นภูเขามีไฟลุกโชติช่วงเหล่านี้จึงบดสรีระของหญิงเหล่านั้นด้วยอาการอย่างนี้ มาตลีเทพสารถีขับรถต่อไป สัตว์นรกในนรกนั้นตั้งอยู่ในบ่อใหญ่ เต็มด้วยถ่านเพลิงรุดโพรง ได้ยินว่าสัตว์นรกเหล่านั้นถูกนายนิรยบาลถืออาวุธต่างๆแทง เหมือนนายโคบาลแทงฝูงโคที่ไม่เข้าคอก เข้าถึงนรกนั้นด้วยประการนั้น ลำดับนั้น นายนิรยบาลจับสัตว์นรกเหล่านั้น ให้มีเท้าขึ้นข้างบน โยนลงในบ่อใหญ่นั้น พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกตกลงในนรกอย่างนั้น เมื่อจะตรัสถามมาตลีเทพสารถีจึงตรัสคาถาว่า เพราะเหตุไร นายนิรยบาลทั้งหลายจึงจับสัตว์นรกเหล่านี้อีกพวกหนึ่งที่เท้าเอาหัวลง โยนลงไปในนรก ความกลัวย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตลีเทพสารถี เราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงถูกโยนให้ตกไปในนรก มาตลีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์เหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นผู้มีกรรมไม่ดีล่วงเกินภรรยาทั้งหลายของชายอื่น สัตว์เหล่านั้นเป็นผู้ลักพันธะอันอุดมเช่นนั้นจึงมาตกนรกเสวยทุกขเวทนาในนรกนั้นสิ้นปีเป็นอันมาก บุคคลผู้ช่วยป้องกันบุคคลผู้มักทำบาปผู้อันกรรมของตนหุ้มห่อไว้ไม่มีเลย สัตว์นรกเหล่านั้นมีกรรมหยาบช้าทำบาปจึงมาตกอยู่ในนรก บทว่า อุตตมพันธะเถนา ได้แก่ ผู้ขโมยพันธะอันประเสริฐที่มนุษย์ทั้งหลายพึงรัก ก็แลครั้นทูลอย่างนี้แล้ว มาตลีผู้สังคาหกะได้ยังนรกนั้นให้อันตรธานไป ขับรถต่อไป แสดงนรกเป็นที่หมกไหมแห่งพวกมิจฉาทิฐิ ได้พยากรณ์ข้อที่พระเจ้าเนมิราชตรัสถามว่า สัตว์นรกเหล่านี้ทั้งน้อยใหญ่ ต่างพวกประกอบเหตุการณ์มีรูปร่างพิลึก ปรากฏอยู่ในนรก ความกลัวย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตลีเทพสารถีเราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนมีประมาณยิ่ง มาตลีเทพสารถี ทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลาย แด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่าสัตว์เหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นผู้มีความเห็นเป็นบาป หลงทำกรรมอันทำด้วยความคุ้นเคย และชักชวนผู้อื่นในทิฏฐิเช่นนั้นสัตว์เหล่านั้นเป็นผู้มีทิฏฐิอันลามกทำบาป จึงต้องเสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนมีประมาณยิ่ง บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อุจจาวจามีได้แก่สัตว์นรกเหล่านี้ทั้งสูงและต่ำอธิบายว่าทั้งน้อยและใหญ่ บทว่า อุปักกมาได้แก่ผู้ประกอบเหตุการณ์ บทว่าสุปาปะทิฏฐิโนความว่า เป็นผู้มีธรรมลามกด้วยดีด้วยมิจฉาทิฏฐิมีวัตถุสิบคือ ทานที่ให้ไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การเซ่นสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มีสมณพราหมณ์ไม่มีสัตว์ผู้ผุดเกิดไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี บทว่าวิสาสกัมมานิความว่า เป็นผู้อาศัยกรรมที่ทำด้วยความคุ้นเคยกระทำกรรมลามกมีอย่างต่างๆด้วยมิจฉาทิฏฐินั้น บทว่าเตเมความว่าชนเหล่านี้นั้นย่อมเสวยทุกข์เห็นปานนี้ มาตลีเทพสารถีทูลบอกนรกเป็นที่หมกไหม้ของพวกมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายแด่พระเจ้าเนมิราชด้วยประการฉนี้ แม้หมู่เทวดาในเทวโลก ก็ได้นั่งประชุมกันในเทวสภาชื่อสุธรรมมานั่นแล คอยพระเจ้าเนมิราชเสด็จมา ฝ่ายท้าวสักกะเทวราชทรงใคร่ครวญดูว่า ทำไมมาตรีจึงไปช้านักก็ทราบเหตุนั้น จึงทรงจินตนาการว่า มาตรีเทพบุตรเที่ยวแสดงนรกทั้งหลายว่าสัตว์เกิดในนรกนู้นเพราะทำกรรมนู้นดังนี้ เพื่อแสดงความเป็นทูตพิเศษของตน แต่พระชนมายุของพระเจ้าเนมิราชซึ่งมีอยู่น้อยจะพึงสิ้นไป ชนมายุนั้น ไม่พึงถึงที่สุดแห่งการแสดงนรก ทรงดำริชนี้แล้ว จึงส่งเทพบุตรองค์หนึ่งซึ่งมีความเร็วมากด้วยเทพบัญชาว่าท่านจงไปแจ้งแก่มาตรีว่า จงเชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชมาโดยเร็ว เทพบุตรนั้นมาแจ้งโดยเร็ว มาตรีเทพสารถีได้สดับคำเทพบุตรนั้นแล้ว จึงทูลพระเจ้าเนมิราชว่า ช้าไม่ได้แล้วพระเจ้าข้า แล้วแสดงนรกเป็นอันมากในสี่ทิศพร้อมกันทีเดียวแด่พระเจ้าเนมิราชกล่าวคาถาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระองค์ทรงทราบสถานที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้า และทรงทราบคติของเหล่าสัตว์ผู้ทุศีลแล้ว เพราะได้ทอดพระเนตรเห็นนิรยบายอันเป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์นรกผู้มีกรรมอันลามก ข้าแต่พระราชาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ บัดนี้ขอพระองค์เสด็จขึ้นไปในสำนักของท้าวสักกะเทวราชเถิด คาถานั้นมีเนื้อความว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระองค์ทรงทราบสถานที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้า เพราะได้ทอดพระเนตรเห็นนิรยาบายอันเป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์นรกผู้มีกรรมอันลามกนี้ บทว่าทุศีลานัญจะยาคติ ความว่า ความสำเร็จแม้นั้นพระองค์ก็ทรงทราบแล้ว บัดนี้ขอเชิญพระองค์เสด็จขึ้นไปชมทิพยสมบัติ ในสำนักของท้าวสักกะเทวราชเถิดพระเจ้าข้า จบกันนรก